ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว PINELLI R แปด ตัวนี้เป็นรอบที่ สาม ทำไมต้องมารีวิวอีกทีนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นรอบอัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่ามันคือ Boost Spec เรียบร้อยแล้วใช้แกนใหญ่ แล้วก็มาพร้อมกับชุดเกียร์ที่เป็น เอ็กซ์ ที ในราคาประหยัดเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น วันนี้จะมารีวิวละเอียดยิบเลยว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้างน้ำหนักเท่าไหร่บ้าง แล้วก็โบนัสท้ายคลิปคือ ถ้าเป็นผมผมได้คันนี้ไป คุณจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มอีกทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อให้เป็นโปรเจกต์ของคนหลาย ๆ คนถึงจะยังไม่ได้ซื้อรุ่นคันนี้ก็ตาม แต่ว่า step ต่อไปไปแต่งอะไร เดี๋ยวท้ายคลิปก็มีคำตอบครับ ไปไปดูสเปคกัน เริ่มต้นกันที่ยางครับ ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดนะ เริ่มต้นที่ยางตัวนี้ก็จะได้ของดีไปแล้วครับ ตัวนี้จะได้ชื่อ Maxxis รุ่น Pace มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าคูณสองจุดหนึ่งศูนย์ ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบว่า all terrain สามารถปั่นได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบก็จะไม่มีเสียงดังแบบโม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 นะครับ หรือว่าคุณสามารถลุยทางลูกรังได้เล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมกับขนาด สองจุดหนึ่ง แบบนี้หน้าเรียบเรียบแบบนี้ ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้ก็จะได้เป็นชุดล้อขอบอลูมิเนียมไปนะครับผมดุมก็จะเป็นของ โอ อี เอ็ม ของ PINELLI นี่เอง แต่ว่าเป็น bearing ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมลื่นไหลดี เรามาฟังเสียงด้านหลังกันดู ก็เสียงก็ถือว่าดีนะครับผมเริ่มต้นใช้ได้เลยที่ดี ข้อดีของตัวนี้คืออะไร ข้อดีของมันก็คือมันเป็น Boost Spec ครับ ด้านหน้าจะใช้แกน สิบห้า มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนด้านหลังก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใช้แกน สิบสอง มิลครับ ข้อดีของการใช้ Boost คืออะไร ข้อดีของมันก็คือมันเป็นแกนใหญ่ คล้ายๆว่ามีกระดูกอีกชิ้นหนึ่งเสริม เพื่อความ stiff ความแน่นนะครับ ความคอนความดิ้นของล้อมันจะน้อยลงไป และที่สำคัญก็คือมันมีของเล่นมันมีของแต่งเยอะมากนะครับ สามารถพัฒนากับชุดเกียร์ สามารถพัฒนาเกี่ยวกับชุดล้อในยุคปัจจุบันได้หมดเลยนะ Boost Spec นะครับ ใครจะซื้อรถจักรยานแพงๆหน่อยระดับ สองหมื่น สามหมื่น นะ อยากจะแนะนำว่าให้ไปเล่นคำว่า Boost ครับ อย่างตัว PINELLI R แปด ตัวนี้ สิ่งที่คันนี้ให้มาจะเป็นชุดเกียร์ที่มันเป็นผสม แต่ว่าผสมส่วนที่ดีที่สุดก็คือตัว Shifter แล้วก็ตัวตีนผีตัว Shifter ก็จะเป็นของ เอ็กซ์ ที นะครับผม เป็นตัวออกคำสั่งแล้วก็ตัวรับคำสั่งจะเป็นตัวเดียวกัน Shifter เอ็กซ์ ที ดีกว่ารุ่นทั่วไปยังไง ตัวนี้สามารถขึ้นเกียร์ได้ทีละสี่นะครับผม ก็คือขึ้นได้เร็วๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันก็จะขึ้นได้เร็วมาก เป็น สี่ เกียร์ ส่วนตัวลงนะครับผม คุณก็สามารถลงได้ทีละอัน หรือว่าคุณจะ double ลงก็ได้ double downshift นะครับ นี่ครับ กดทีเดียวได้ สอง ใบ ผมชอบมากเลยในการลง track ต่างๆนะครับผมยังไงก็ตามผมอยากได้ตัวมือให้เป็น เอ็กซ์ ที เพราะว่ามันสามารถลงได้เร็วกว่านะครับ ส่วนตัวตีนผีนะครับผมก็จะเป็นตัว Shimano เหมือนกัน ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ ที นะครับ รหัสตัว M แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ สิบสอง speed เช่นกันจะเป็นขายาวนะ แล้วก็ตัวคาสเซ็ตนะครับผมตัวสเตอร์ตัวเนี้ยจะใช้อยู่ที่ สิบเอ็ด ห้าสิบ โซ่ได้จาก เค เอ็ม ซี เอ็กซ์ สิบสอง ครับ ส่วนตัวจานด้านหน้าก็จะเป็นจานสั่งทำนั่นแหละ จานที่มารวมประกอบกันนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบสี่ ฟัน เป็นกะโหลกกวง หลายๆคนบอกว่าถ้า สามสิบสี่ มันไปทางเขาได้อย่างเดียวมันปั่นทางเรียบมัน มันอ่ามันซอยขาเยอะเกินไปนะครับผมสามารถอัพได้ไหมตัวนี้สามารถอัพ สามสิบหก ได้อย่างแน่นอนยังมีช่อง gap อีกเหลือเฟือนะครับผมหรือว่าอ่าอยากจะอัพเป็น สามสิบแปด ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าว่า สามสิบแปด ได้ป่ะอาจจะมีการเยื้องกระโหลกเข้าไปอีกสักมิลสองมิลอย่างเงี้ยครับผมช่างทำได้แต่ผมยังไม่ฟันธงนะแต่ว่าพื้นที่ gap ตรงนี้ให้มาค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัวชุดเกียร์ตัวนี้ต่อมาโบนัสอีกนิดนึงนะครับผมก็คือด้านกระโหลกด้านกระโหลกตัวนี้จะให้เป็นกระโหลกเกลียวไปหลายๆคนหลายๆค่ายก็กลับมาใช้กระโหลกเกลียวกันแล้วเพราะว่าความสึกหรอมันมีน้อยกว่าและมีความแน่นมากกว่านะครับผมก็เลือกใช้ตัวกระโหลกเกลียวที่ได้ไปก็เป็นของชิมาโน่ทั่วไปนะครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยของแต่งเยอะแยะก็จบกันไปนะครับผมสำหรับชุดขับเคลื่อนต่อมาคือด้านตัวโช้คอันนี้คือรถ complete ที่ได้โช้คดีออกมาเลยเพราะว่าอะไรนะครับผมมันเป็นโช้คลมโช้คลมไม่พอนะครับผมนี่คือสายรีโมทครับ สายรีโมทตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทล็อกเอาท์นะครับผมถ้าคุณไม่ต้องการให้มันยุบต้องการความเร็วคุณก็สามารถกดให้มันล็อกไว้ได้แล้วก็กดสีแดงนี้ในการปล่อยให้มันยุบนะครับผมสำหรับการลง track ต่างๆและที่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเห็นตุ่มๆนี้ไหมมันคือตัว rebound adjuster ครับ rebound adjuster ก็จะช่วยการกำหนดในการคืนของโช้คสมมติว่าคุณ drop gap ลงมานะครับ ปึ๋งถ้าไม่มีตัว rebound นะครับผมหรือว่าตัว rebound กำหนดมาไม่ดีเป็นโช้คถูกหน่อยมันก็จะตุ้งแล้วมันก็จะเด้งออกไปเลยใช่ไหมครับคุณอาจจะเสียการทรงตัวได้แต่ว่าถ้ามีตัว rebound ตัวนี้คุณก็สามารถปรับบวกเข้าไปได้นะครับผมตอนลง gap มานะครับ drop ลงมาปุ๊บมันอาจจะตุ้มแล้วมันก็ชุบขึ้นมาช้าๆนะครับตัวนี้ถ้าเป็นสเปคประมาณนี้นะราคามันก็จะอยู่ประมาณ สามพัน สามพัน กลางๆนะสำหรับตัวโช้คที่ปรับ rebound ได้แบบนี้นะครับผมถือว่าสุดคุ้มเลยเป็นรถ complete ในราคา สองหมื่น กว่าครั้งแรกที่เห็นว่ามีโช้คเป็น rebound มานะต่อมาคือด้านตัวเฟรมนะครับผมด้านตัวเฟรมตัวนี้ด้านความซิ่งความแรงหลายๆคนรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันก็คว้าแชมป์มากมายในประเทศไทยนะครับผมสุดคุ้มจริงๆเลยตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็มีการลักษณะการเก็บสายที่ดีเข้าที่คอตรงนี้นะครับผมออกอีกทีไปออกด้านท้ายเลยมีการคำนวณที่สมดุลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว seat stay นะครับผมที่ปั่นได้นิ่มนวลตัว chainstay ที่ใหญ่ๆบึกๆกระโดดได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัว seat post ที่มีความเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อความ aero ให้มันปั่นได้เร็วขึ้นแล้วก็มันดูทันสมัยนะครับผมไม่อ้วนมากแล้วก็ไม่เล็กมากเกินไปดูค่อนข้างสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับเฟรมในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็เริ่มสวยนะครับผมมีสีแปลกๆให้จะเป็นเกล็ดเพชรแบบนี้แล้วก็มีหลายสีให้คุณเลือกดังนี้ ต่อมาคือด้าน control ครับ ด้าน control ตัวนี้จะได้ stem แฮนด์จิกลงไปนะครับผมจะมีองศาอยู่ที่น่าจะนะครับผมวัดองศาไม่ได้ก็จะประมาณลบสิบเจ็ดนะครับจะมีความกว้างความความยาวของแฮนด์อยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิเมตร เริ่มต้นที่ดีนะครับผมแล้วก็แฮนด์ตัวนี้จะเป็นลักษณะของ flat bar จะเป็นแบบเรียบๆเลยทันสมัยนะจะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับส่วนด้านตัวเบรกตัวนี้ก็จะได้เบรกดีไปเลยไม่ได้เบรกจีนนะได้เบรก Shimano ไปแล้วจะมีรหัสชื่อว่าตัว เอ็ม ที สองร้อย นะครับผมก็จะเป็นเบรกน้ำมัน มาพร้อมกับ disc rotor ด้านหน้าที่มีขนาดใหญ่พิเศษอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มาตรฐานนะครับผมตัว เอ็ม ที สองร้อย เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะว่าถ้าเบรกของคุณหมดนะครับเขาจะไล่น้ำมันไม่ได้ใครทำอะไรไม่ได้นะครับ เอ็ม ที สองร้อย เป็นเบรกสากลที่ทุกคนเลือกใช้อะไรเยอะแยะคนซ่อมได้ทุกที่ครับนี่คือข้อดีของเขาต่อมาคือด้านเบาะครับด้านเบาะตัวนี้ไม่ได้ตียี่ห้อไว้ครับแต่ว่าน่าจะนั่งสบายดีมีร่องตรงกลางนะครับผมมีร่องตรง sitting bone ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยในราคาเท่านี้นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โอเคก่อนที่เราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะว่า ทำไมเฟรมตัวนี้ถึงเป็นเฟรมที่ทันสมัยแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณต้องตัดสินใจก่อนว่าคุณจะปั่นแค่ใบเดียวแล้ว อย่างเช่น ตัว Single Chain Wing ตัวเนี้ยจะใส่ สามสิบหก สามสิบแปด อะไรก็แล้วแต่ขาของคุณแล้วแต่พื้นที่ในการปั่นใช่ไหมครับแต่ถ้าอยู่ๆคุณบอกว่าอยากได้แบบ cross country อยากจะให้มาใส่ side swing นะครับผมอยากจะใส่จานด้านหน้าสองใบมันทำไม่ได้มันไม่มีรูใส่ side swing มันไม่มีรูมาด้านหลังเลยตัวยึดอะไรต่างๆก็ต้องสร้างขึ้นมาเองทำใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นรถแข่งที่ใช้ตัว จานหน้าได้แค่ใบเดียวถ้าเป็นผมผมจะแต่งอะไรนะครับผมในอนาคตเนี่ยถ้าคุณอยากได้ล้อที่ performance ดีกว่านี้อะไรต่างๆคุณก็สามารถซื้อล้อได้ทั่วไป อ่าล้อได้ทั่วไปก็คือสามารถสั่งซื้อ Boost Spec ได้นะครับผมมีหลายยี่ห้อที่ทำมากๆเลยอยากจะได้แข็งอยากจะได้เบาอยากจะได้เสียงดีนะครับผม ดี ที Shimano ทุกอย่างนะครับ Boost สามารถหาล้อได้ง่ายทำไมเราต้องเปลี่ยนล้อรู้ไหมสาเหตุที่เราเปลี่ยนล้อเพราะว่าเราอยากจะได้คัสเซ็ตที่มีเลขสิบไงตัวคัสเซ็ตตัวเนี้ยมันจะเป็น เอช จี Hub นะครับผมก็คือมันจะเป็นเฟืองระบบสวมมันจำกัดว่าเฟืองอันแรกมันต้องเป็นสิบเอ็ดแต่ว่าพวก Micro Spine หรือว่าตัว เอ็กซ์ ดี นะครับผมมันจะเริ่มต้นที่สิบแล้วก็ไปจบที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ย range มันจะตั้ง ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันสามารถไปได้เยอะกว่ามันสามารถใช้ได้แค่สามสิบสี่หรือสามสิบหกแต่ว่ามันปั่นจานของใบสิบได้นะครับมันก็เลยอ่ะมีรถคันเดียวที่เป็นรถแข่ง แล้วทำไมสามารถปั่นทางเรียบได้ด้วยปั่นขึ้นเขาได้ด้วยเพราะว่าความลับจะอยู่ที่ตัวคัสเซ็ตที่เป็นตัว Micro Spine หรือว่าตัว เอ็กซ์ ดี ใน SRAM นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นผมนะครับผมได้ไปแล้วสักปีสองปีแล้วอยากจะแต่งชุดล้อครับตัวคัสเซ็ตชุดเกียร์ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่ามันดีที่สุดอยู่แล้วของ เอ็กซ์ ที ส่วนด้านด้านจานด้านหน้าเนี่ย อ่ามันก็สามสิบสี่ฟันนะครับผมขึ้นเขาได้ปั่นทางเรียบก็ถือว่าได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณอยากได้รอบขาที่ช้ากว่าเดิมมันก็ใหญ่ขึ้นเป็นสามสิบหกเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมสามารถเยื้องได้แต่ถ้าในอนาคตอยากจะได้ที่เป็น เอ็กซ์ ที อยากจะให้หน้าตาสวยเลยนะครับผมก็ไปใช้ตัว เอ็กซ์ ที ก็ได้แต่ต้องสั่งสเปคเป็น Boost นะครับ Boost Spec ตัวจานจะห่างออกมานะครับ ขาจะเท่าเดิม แต่ว่าตัวจานจะมีการเยื้องใหม่อยู่ที่ สอง บวกเข้าไปอีก สองจุดห้า มิลนะครับ ผมก็สั่งให้เป็น Boost แล้วกันสำหรับตัวจาน เอ็กซ์ ที ครับ แค่นี้ก็จบแล้วอะ ถ้าตังเหลือก็ซื้ออะไรซื้อโช้คเอาไว้ไปโดดนะครับผมแต่โช้คตัวนี้มันก็ดีมาอยู่แล้วนะครับเบรกอะไรต่างๆ มันก็ดีอยู่แล้ว แล้วแต่เงินแล้วแต่สิ่งที่คุณอยากจะแต่งลงไปเนี่ยแต่มันทำอะไรได้เยอะเลย เพราะว่าเฟรมอ่ะมันทันสมัยนะครับมันอยู่ในสมัยปัจจุบันละก็ขอแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่ปั่นจักรยานเสือภูเขาไม่ว่าทางเรียบหรือว่าทางลูกรังนะครับผมซีเรียสขึ้นมานิดนึงตัวนี้ไม่ได้แพงมากน่าใช้นะครับก็โอเค ตามสัญญาครับน้ำหนักชั่งสุทธินะครับผมต่อหน้ากล้องเลย น้ำหนักที่ชั่งออกมานะครับผมก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดสอง เท่านั้นครับ เริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลยสำหรับตัว PINELLI R แปด ก็สนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ผมมีสีพิเศษแบบนี้แล้วก็มีอีกหลายสีอยู่ รอคุณอยู่ที่ร้านปาล์มไบค์ครับ ก็สามารถติดต่อ inbox ได้ครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบค์ไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ